ปิดนะ
โอเค ตอนนี้เข้ามาทั้งหมด 24 คน นะครับ 24 คน
ป่ามดไปตั้งแต่ งานศพบ้านบูนั่นล่ะ
นักเรียนเห็นหน้าจอหรือยังครับ ขึ้นหรือยัง
เห็นแล้วครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานที่เรา ท่องตารางอันนี้ใช่ไหม ที่คุณครูบอกเทคนิคการจำไปนะครับ เทคนิคการจำก็คือตาราง นี้ใช้ ในภาษาบาลี นะครับ เป็นตารางที่ใช้ในภาษาบาลี ไว้ดูคำที่เป็นคำบาลี นะครับ แต่ทีนี้ มันก็จะมีเทคนิคการจำภาษาสันสกฤตด้วยนะครับคุณครูเขียนตัวย่อให้ นะครับสอเสือ สอเสือคือสันสกฤตนะครับสอเสือคือสันสกฤต นะภาษาสันสกฤตเนี่ยสระที่ใช้ โดยส่วนมากที่เราเจอบ่อยนะครับ ก็คือ สระ เอา สระไอ ไอเอา ตัวลึ รอรึ ตัวรือ เคยเห็นคำตัวเหล่านี้ไหม สอสลา สอบอฤษี แล้วก็ ลอหัน นะครับ แล้วก็ ตัวควบ กล้ำต่างๆนะครับ ควบกล้ำก็มีควบลอ ควบลอ ควบวอ รอเรือ ลอลิง วอแหวน นะครับ อักษรควบ นะ อันนี้คือสันสกฤต เนี่ย เราดูชื่อแต่ละคนได้เลย ชื่อใคร มีสอสลาเนี่ย หรือชื่อใครมีสอฤษีเนี่ย แสดงว่ามาจากภาษาสันสกฤตแน่นอน นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดู การใช้ตารางนี้นะครับ ที่เราท่องไก่ขี่ควายฆ่างูจับชิงช่วยเชยหญิง ประตักถามมณโฑเท่าเนนเต่าถือทหารท้องหนูปลาพึ่งพี่ภูม้ายายเราเล่าว่าเสือหายจุลาอังนั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราจะใช้ นะครับ อันนี้คือใช้ดูบาลีเท่านั้นนะครับอ่ะมาดูกฎข้อแรก กฎข้อแรกจะอยู่ในหน้าที่ 28 นะครับ หน้าที่ 28 แต่ใครไม่ดูก็ดูใน PowerPoint ก็ได้ นะครับอ่ะดูกฎข้อที่ 1นะครับ ข้อที่ 1เนี่ยตรงนี้ เขาบอกว่า ถ้า พยัญชนะแถวที่ 1 สะกด นะครับ 1 สะกด แถวที่ 1 กับ 2 เป็นตัวตาม แล้วมันยังไงล่ะ มันสะกดมันตามยังไง นะครับแล้วก็มาดูเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างคำ นะครับตัวอย่างคำ ในหนังสืออาจจะไม่มีตัวอย่างคำ นะครับเช่นคำว่า ทุกข์ มายกตัวอย่างคำ ง่ายๆ ทุกข์ ทุกข์ที่แปลความทุกข์ทุกข์ร้อนอย่างเงี้ย นะครับเวลาดูเนี่ย ดูตัวสะกดใช่ไหม คำว่าทอทุกข์เนี่ยทอทหารสระอุตัวสะกดมันก็คือตัวอะไรครับกอไก่ ใช่ไหมกอไก่แล้วก็มาดูในตารางว่ากอไก่มันอยู่ตรงไหน กอไก่มันอยู่ วรรคนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ของพิธีหรอก
มันอยู่วรรค
คงจะเป็นไอ้ที่
อะไรครับวรรค กะใช่ไหม
วากอก
วรรคกะ นะครับเวลาดู พอมันอยู่วรรคกะปุ๊บเราก็ดูเฉพาะแถวนี้นะครับดูเฉพาะแถว ตรงนี้เท่านั้นนะครับวรรคอื่นไม่ต้องไปดู นะเวลาดูวิเคราะห์ทีละตัวนะครับเศษวรรคไม่ต้องดู เขาบอก1สะกดนะ กอไก่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแถวที่1 1เขียน1ไว้ เขาบอกตัวที่มันจะตามได้มันคือตัวที่อยู่ในแถว1หรือแถว2ในวรรคเดียวกัน นะครับดูเป็นวรรคนะตัวที่ตามได้เนี่ยก็คือแถว1กับแถว2มันก็คือ ตัวที่มันจะตามตัวกอไก่ได้มันคือกอไก่ด้วยกันเอง หรือว่าตัว ขอไข่ นะครับ ฉะนั้นเราก็มาดูคำที่ให้มา ว่าไอตัวสะกดแหละคือกอไก่ละตัวตามคือตัวอะไร ขอไข่ ใช่ไหมขอไข่อยู่แถวอะไรครับแถว2อย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็เข้าหลักเกณฑ์แถวที่1สะกด1สะกดแถว1หรือแถว2ตามก็ได้นะครับอันนี้1สะกด2ตาม เห็นไหม ถ้ามันตรงตามตารางเนี่ยมันก็เป็นคำบาลีแล้ว นะครับ เห็นไหมอันนี้ยากไหมนี่ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างนี้ คำนี้พวกเราเป็นบ่อยนะครับพวกเราเป็นบ่อย เคยเป็นไหม อิจฉา นะครับ มาดูอิด อิดตัวอะไรสะกด อิดคือ จอจานใช่ไหม
ครับ
อ้าว ลบยังไงล่ะ สักครู่หนึ่งลบไม่ได้วะเฮ้ย อ้าวลบไม่ได้อะ ช่างมัน อีด ฉาเนี่ยอีดคือจอจานใช่ไหม เราก็มาดูจอจาน จอจาน อยู่วรรคไหนครับ อยู่วรรคจะใช่ไหมเราก็ดูเฉพาะสีเขียวเนี่ย บรรทัดนี้บรรทัดอื่นไม่ต้องไปดู บรรทัดอื่นไม่ต้องไปดู ไม่ต้องดู มาดูอีดจอจานจอจานอยู่แถวที่1ใช่ไหม เขาบอก1สะกดตัวที่มันจะตามได้คือ แถว1กับ2ก็คือจอจานกับอะไรครับชอชิง เราก็มาดูตัวตาม จอจานสะกดชอชิงเป็นตัวตาม เพราะนั้นชอชิงแถว2เนี่ยถ้ามัน ตรงตามตารางมันก็เป็นคำอะไรครับคำบาลีแล้ว นะ เป็นไง เข้าใจไหม พอที่จะเข้าใจไหม อันนั้นคือ กฎข้อที่1นะครับกฎข้อที่1ทำไมลบไม่ได้วะ แป๊บนึงนะครับ ออกเข้าใหม่กัน
บ้านใครพายุเข้าวะ
เมื่อกี้กฎข้อที่1แล้วนะ1นะ ต่อไปกฎข้อที่2เนี่ย เขาบอกว่า ถ้าแถวที่3สะกด แถวที่3กับแถวที่4ตามได้ นะครับดูตัวอย่างคำว่าพุทธ นะเอามาดูพุทธพอพานสระอุ ตัวสะกดคือตัวอะไรครับ ทอทหารใช่ไหม เราก็มาหาทอทหารมันอยู่ตรงไหน เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยู่ในวรรค มันเป็นอย่างนี้วะ นะเอา มันชอบเลื่อน ทอทหารอยู่วรรคตะ ครับเราก็ดูเฉพาะวรรคตะ ตรงนี้ดูบรรทัดนี้เท่านั้นห้ามดูข้ามบรรทัดกันเด็ดขาด บรรทัดอื่นไม่ต้องไปดู นะครับ พุทธทอทหารอยู่แถวที่เท่าไหร่3ใช่ไหม ตัวตามมันก็คือ3กับ4ตัวตามมันคือจะต้องเป็นทอทหารหรือว่า ทอธงเท่านั้น นะเอามาดูตัวตาม ทอธงอยู่แถวที่ เท่าไหร่ครับ แถว4เห็นไหม นี่แถว4ตรงนี้เพราะนั้นมันก็เข้าตาม กฎ นะครับ3สะกด3 4ตามได้ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคำ บาลี ทันไหมเนี่ย
ครับ
อีกคำหนึ่ง พยัคฆ์ที่แปลว่าเสือ ลองช่วยกันดูสิ พยัคฆ์อะไร
วะปะครับ
พยัคฆ์คอควายใช่ไหมคอควายสะกด
ครับ
คอควายอยู่วรรคไหนครับ
วะกะครับ
คอควายอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็ดูเฉพาะ วรรคของมัน เราก็ดูเฉพาะวรรคนี้ ใช่ไหมดูเฉพาะบรรทัดนี้ นะครับบรรทัดวรรคกะเนี่ยบรรทัดสีชมพูนะครับบรรทัดสีชมพู ดู3สะกด <coughs> ตัวที่ตามได้มันคือตัวอะไรบ้าง คอควายกับอะไร กับ คอระฆัง เราก็มาดูตัวตาม นี่ไงตัวอะไรคอระฆังใช่ไหมอยู่แถวที่เท่าไหร่4อย่างเงี้ย3สะกด4ตามได้เพราะนั้นก็เป็นคำบาลีอีกแล้ว <coughs> นี่กฎข้อที่2นะครับ ต่อไปกฎข้อที่3ใครเจอว่ามันกฎไว้ยังไงข้อที่3ถ้าพยัญชนะแถวที่5ใช่ไหม5เป็นตัวสะกด แถวที่ตามได้คือแถวที่1ถึง5เลยตามได้ <coughs> ดูตัวอย่าง
ทิดลองลง ไม่มี ตารางสอบกลางภาคใช่ไหม
องค์
ไหนพิมพ์ว่าลงอะไรนะ
นะ
ไหนพิมพ์ว่าตารางลองลง
องค์
ที่เขาลงไว้คือต้นสิงหา 1 ถึง
ตัวอะไรสะกดองค์
5 สิงหา
องค์คือ
พอ พูดถึงวัน
งองูสะกดใช่ไหม
ลองไลน์มาอยู่ว่าไม่มีตาราง
<coughs> งองูอยู่ตรงนี้ เราก็มาดูเฉพาะบรรทัดนี้
เหรอ
นะครับดูเฉพาะบรรทัดนี้ บรรทัดนี้บรรทัดอื่นไม่ต้องดู นะครับองค์แถวที่5 5สะกดตัวที่ตามได้เขาบอก1ถึง5ตามได้หมดเลยนั้นตัวที่ตามได้มันคือตัวอะไร กอไก่ก็ตามได้ขอไข่ก็ตามได้ คอควายตามได้คอระฆังตามได้งองูตามได้ ครับมาดูองค์อะไรสะกดอะไรตาม คอควายใช่ไหม คอควายอยู่แถวที่เท่าไหร่เนี่ย3เนี่ยถ้ามันเข้าเงื่อนไขตามตารางมันก็เป็นคำอะไรครับเป็นคำบาลี ใช่ไหม ยากไหมเนี่ย เอาอีกคำหนึ่งนะตัวอย่าง สัมผัส มาดูสัมสออะมอสัม มอม้าใช่ไหมเป็นตัวสะกด มอม้าอยู่วรรคไหน มอม้าอยู่วรรคไหนครับ ตรงนี้ใช่ไหม เราก็ดูบรรทัดนี้ บรรทัดสีฟ้าเนี่ย นะครับดูบรรทัดนี้บรรทัดอื่นก็ไม่ต้องไปดูนะครับอย่าดูข้ามบรรทัดกัน มอม้าแถวที่5ใช่ไหม ตัวที่มันจะตามได้คือตัวอะไรปอปลาตัวอะไรอีก ผอพึ่ง พอพานพอสำเภาแล้วก็มอม้า มาดูตัวตามมันคือตัวอะไรครับ ผอพึ่งใช่ไหมผอพึ่งอยู่แถว2เนี่ย เห็นไหมถ้ามันเข้าตามเงื่อนไขตามตารางมันก็เป็นคำบาลีนั่นเอง นะครับทันไหมเนี่ยทันไหมพอเข้าใจเปล่า สุดท้ายนะครับกฎข้อที่4
ไม่ครับ
กฎข้อที่4ลบคืนลบออกคืน เข้าใจแล้วต้องไปลองฝึกนะครับถ้าเราไม่ฝึกเราก็จะทำไม่ได้ นะข้อที่4อยู่ตรงนี้ครับเศษวรรค จะใช้คำว่าเศษวรรคสะกด สอสลานะสอสลาแทนเศษวรรค เศษวรรคสะกด ตัวที่มันตามได้คือ เศษวรรคด้วยกันเองเศษวรรคเป็นตัวตาม ดูตัวอย่างคำแล้วกัน ชิวหา ชิวหาแปลว่าอะไรลิ้น นะครับดูตัวสะกดชออิวอชิวใช่ไหมชิววอแหวนสะกด วอแหวนอยู่ตรงไหนอยู่ใน นี่ไงเศษวรรคใช่ไหมเศษวรรคสะกด ตัวที่มันจะตามได้มันคือต้องอยู่ในเศษวรรคด้วยกันนะครับเศษวรรคคือบรรทัดนี้นะครับเศษวรรคนี่บรรทัดนี้ มาดูตัวตาม ตัวตามคือตัวอะไร ตัวตามคือหอหีบ หอหีบ ก็อยู่ใน เศษวรรคเห็นไหมเศษวรรคสะกดเศษวรรคตาม นะครับหอหีบอยู่นี่ไง แต่ถ้าตัวที่อยู่ในตารางไปตามเนี่ยก็ถือว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์นะครับ อีกคำหนึ่ง ไอ ไอยิกา ดูไอ ยอยักษ์ ยอยักษ์นี่อยู่นี่เศษวรรคใช่ไหม เศษวรรค ตัวตามคือยอยักษ์เหมือนกันยอยักษ์ก็อยู่ในเศษวรรคเนี่ยก็เป็นคำบาลีละทั้งสองคำเลย นะครับอันนี้คือหลักการใช้ตาราง นะมีทั้งหมด4ข้อ นะมีใคร งงไหม ให้ทวนตรงไหนไหม ถ้าไม่ทวนนะครับก็ตามนี้เดี๋ยวใครไม่เข้าใจก็ไปดูวิดีโอย้อนหลังแล้วกัน นะครับดูวิดีโอย้อนหลัง สรุป อันนี้คือตาราง การใช้บาลีถ้าเป็นสันสกฤตก็มีตามที่บอกคืออะไร ไอ เอา ลือ ลือ สอสลาอะไรอีก สอฤษี รอหันใช่ไหม แล้วก็คือคำควบ นั่นเอง เอาทำไมมันชอบเป็นแบบนี้ล่ะ คำควบกล้ำ นะอันนี้คือสันสกฤต นะแล้วก็แยกออกไป เดี๋ยวมาดูแบบฝึกหัดแล้วกันนะครับใครที่ปริ้นมาแล้วเราก็มาดูแบบฝึกหัด เอาแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยที่คุณครูให้ปริ้นหรือใครเขียนแล้ว30คำก็เอาขึ้นมา เดี๋ยวจะพาทำ พาเฉลย เดี๋ยวเปิด ตารางเทียบนะครับเปิดตารางเทียบเราจะได้ เห็นตารางชัดเจน เห็นตารางชัดเจนไหมครับ เห็นไหมแบบฝึกหัดเห็นไหม
เห็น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 ครับ
โอเค ใครเลือก 30คำไหนก็ได้นะครับไม่เป็นไรเพราะว่าคุณครูเฉลยทุกคำอยู่แล้ว
บ้าน บ้าน
นะ เรามาลองดู
บ้านใครอยู่กลางมหาสมุทรเลย
จากที่เราฝึกตารางเมื่อกี้ไปแล้ว นะครับมาดูคำแรก คำว่าพฤกษ์ พฤกษ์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 ที่แปลว่าป่า นักเรียนคิดว่ามันเป็นคำอะไร บาลีหรือสันสกฤต
สารสกิด
ทำไมถึงเป็นสันสกฤตอ่ะ เราเจอตัวอะไรเนี่ย
มันมีตัวริครับ
มีตัวลึใช่ไหมฉะนั้นตัวลึเนี่ยคุณครูบอกได้ว่า มันไม่มีใช้ในบาลีมันก็เป็น สันสกฤตถูกต้องนะครับเก่งมาก ถ้าเราไม่ชัวร์เนี่ยมันเป็นสันสกฤตไหมเราก็มาลองดู พึกกอไก่สะกดใช่ไหม กอไก่อยู่วรรคกะ ถ้าแถวหนึ่งสะกดตัวที่ตามได้คือ1กับ2ตัวตามมันคือกอไก่กับ ขอไข่เท่านั้นแต่อันนี้มันอะไรมันตามเนี่ย สบฤษีตามใช่ไหมสฤษีกรันเนี่ยนั้นมันก็ไม่เข้า หลักเกณฑ์มันก็ไม่ใช่บาลี นะ อ่ะคำที่สองใครเลือกคำนี้ คนเลือกนี่คือคนที่ทำใส่สมุดนะแต่คนที่ไม่ได้ทำใส่สมุดก็คือนักเรียนเขียนทุกคำเลยนะครับทำทุกคำเลย อ่ะมาดูจัก คำว่าจัก กอไก่ใช่ไหม กอไก่สะกด กอไก่อยู่แถวหนึ่ง นะครับดูเวลาดูเป็นบรรทัดนะห้ามดูข้ามบรรทัดกันเด็ดขาด กอไก่แถวที่หนึ่ง ตัวที่มันจะตามก็คือตัวอะไร กอไก่กับอะไรครับ ขอไข่เท่านั้นแต่นี้ตัวตามมันคือตัวอะไรเนี่ย รอเรือใช่ไหมรอเรือมันอยู่ในอะไร เศษวรรค มันตามไม่ได้ ฉะนั้นมันก็ไม่เข้าเงื่อนไข มันก็เป็นคำอะไร สันสกฤต นะครับ ตามจริงเราดูง่ายๆเนี่ย กอรอ มันก็เป็นคำอันนี้อยู่แล้วคำควบกล้ำอยู่แล้ว นะมันก็เป็นสันสกฤต อ่ะข้อ3ครับข้อ3ข้อ3เป็นคำอะไร ช่วยกันดูช่วยกันตอบนะครับข้อ3ฤดู
สันสกฤตครับ
เพราะมันเจอตัวอะไร รอลึ ถูกต้องครับใส่ไปเลยสันสกฤต นะครับอ่ะดูข้อ4ข้อ4มัจฉา มอม้า จอจานสะกดใช่ไหม จอจานอยู่วรรคไหน วรรคจะใช่ไหมเราก็ดูนี่บรรทัดสีเขียวบรรทัดเดียว วรรคจะอยู่แถว1ใช่ไหม1สะกด1กับ2เป็นตัวตาม ตัวที่มันจะตามได้คือ จอจานกับฉอชิงใช่ไหมที่มันจะตามได้ มาดูตัวตาม ฉอชิงตามกฎมันใช่ไหมแถวที่2ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคำอะไรครับ บาลี นะ ข้อ5อันนี้เหมือนกันเลยจอจานกับฉอชิงเหมือนข้อนี้เลย ฉะนั้นก็ตอบไปเลยบาลี นะครับข้อ6บุษบา
สันสกฤต
ถูกต้องครับเป็นสันสกฤต ดูง่ายๆเลยเพราะมันเจอตัวอะไรเนี่ยสบ ฤษี นะครับ ข้อ7ประมาท ประมาทไม่มีตัวสะกดอ่ะ ไม่มีตัวสะกดไม่มีตัวตามนะทำยังไง ก็มาดูนี่ปรอะประ มันเป็นคำอะไร คำควบกล้ำด้วย ฉะนั้นมันก็เป็นอะไร สันสกฤต นะครับควบกล้ำนี่ต้องให้ทวนนะ ควบกล้ำจะมีควบรอเรือ ควบลอลิง ควบวอแหวน นะครับควบกล้ำ เอาพยัญชนะมาควบเนี่ยพยัญชนะ ไทย44ตัวเนี่ยเอามาควบกล้ำนะครับ คอลอกอลอพอปออะไรเงี้ยนะครับ มาดูข้อ8ต่อ กัน เป็นบาลีสันสกฤตเนี่ย เราไม่แน่ใจเลยเราลองมาเทียบตารางดู
ผมว่าน่าจะสันสกฤต
การลอลิงใช่ไหมลอลิงอยู่ในไหนครับ เศษวรรคใช่ไหมลอลิงอยู่เศษวรรค เมื่อกี้กฎบอกว่าถ้าเศษวรรคสะกดตัวที่ตามมันก็คือต้องเป็นอะไร ในเศษวรรคด้วยกันเอง ปอปามันอยู่อะไรเนี่ยปอปามันอยู่วรรคอะไร วรรคปะใช่ไหม มันข้ามขั้นเว้ย มันข้ามขั้นเพราะฉะนั้นมันไม่ตรงตามกฎมันก็เป็น ภาษาสันสกฤต เห็นไหมยากไหมเนี่ย ฉะนั้นนักเรียนจะวิเคราะห์ได้เราต้องใช้ตารางนี้ให้เป็นด้วยนะครับ จำตารางให้ได้ ต่อไปข้อ9บุญญา บุญ ยอหญิงใช่ไหม ยอหญิงสะกดยอหญิงอยู่วรรคไหนครับ ยอหญิงอยู่วรรคจะ สีเขียวเนี่ยเราดูบรรทัดนี้บรรทัดเดียวห้ามดูข้ามบรรทัดนะครับ ยอหญิงบรรทัดแถวที่5ใช่ไหม5สะกด ตัวตามมันก็คือตามได้ทั้ง5ตัวในวรรคเลย ตัวตามมันก็คืออาจจะเป็นจอจานก็ได้ชอชิงก็ได้ชอช้างก็ได้ชอเชอก็ได้หรือว่า ยอหญิงก็ได้ นะครับมาดูตัวตามมันคือ ยอหญิง5สะกด5ตาม ตรงตามหลักเกณฑ์เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น บาลี นะครับ ต่อไปข้อ10สตรี สตรีไม่มีตัวสะกด แต่มันออกเสียงเป็นไงตอ รอมันคือคำอะไรครับ คำ
สันสกฤต
ควบกล้ำใช่เป็นสันสกฤต
ควบกล้ำ
แต่ว่า
นะ อ่ะโอเค เฉลยแค่10ข้อนะครับเฉลยแค่10ข้อ นอกนั้นให้ลองไปฝึกดูนะครับลองฝึกทำก่อนแล้วเดี๋ยวจะส่งคลิป วิดีโอที่เป็นเฉลยให้แล้ว นะครับนักเรียนก็ไปเปิดดูแล้วก็เฉลยตามใครที่ทำแล้วก็ตรวจตามได้เลย
ขอบคุณครับ
นะครับตรวจตามได้เลย อันนี้เนี่ย ข้อไหนมีใครสอบถามข้อไหนไหม อาจารย์ข้อไหนมันเป็นอะไรเนี่ย มีไหมครับ นี่ ถ้าเราจำบาลีมันยากนักเราก็จำสันสกฤตเอานะเนี่ยเราเจอสันสกฤตบอกแล้วสอฤษีสอสลาใช่ไหม คำไหนที่มี สอสลากับสอฤษีมีรอหันนี่เราตีไปก่อนเลยเป็นอะไรเนี่ยอัศวินเนี่ยอัศวินเป็นอะไร อัศวินมีสอสลา เป็นอะไร สันสกฤตเนี่ยเขียนได้เลย จักสุ สุสอ บฤษีเนี่ยก็เป็น สันสกฤต เนี่ยรัศมี รัศมีเจอสอสลาก็เป็น สันสกฤต อากาศนี่อากาศเป็นไง เจอสอสลาเนี่ยเป็นสันสกฤตเลย เห็นไหม ศึกษานี่ศึกษาสรสีสอสลา เราตัดช้อยก่อนเลยเห็นไหม ตัดช้อย นะครับนี่ ศัพท์รอหันเป็นไงรอหันเป็นอะไร สันสกฤต เห็นไหม มีหลายคำง่ายๆเลยพัก ก็เป็นอะไร สันสกฤตเนี่ยเฉลยให้แล้วเนี่ยสวรรค์รอหันเหมือนกันเป็น สันสกฤต นะครับมีคำไหนอีกศัพท์ สอสลาใช่ไหมก็เป็นสันสกฤต นี่ศรัทธานี่สอสลาเหมือนกัน เป็นสันสกฤตกุศลเนี่ยโอ้สอสลาเยอะมาก เห็นไหม คำไหนที่เราไม่มั่นใจเราก็ไปทำไม เราก็ไปดูตารางวรรค นะครับเนี่ยประกาศเนี่ย สอสลาเป็นสันสกฤต โอ้เฉลยหลายคำแล้วเนี่ย นะครับอ่ะนอกนั้นเราก็ไปลองเทียบตารางดู ถ้ามันไม่ตรงตามตารางมันก็เป็นภาษาสันสกฤตนั่นเอง นะครับ อ่ะตามนี้นะครับมีใคร สงสัยตรงไหนไหม มีไหมครับทั้ง
มีครับ
24 คน ไม่มีใครสงสัยเลยเหรอ แสดงว่าทำได้ใช่ไหม
เพราะว่าคนที่แบบ เงียบๆน่าจะแบบลอกกันนะครับ
ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ลอกได้แต่ก็พยายามทำความเข้าใจด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาสอบเราลอกกันไม่ได้นะ ใครดูไม่ทันนะครับ เกี่ยวกับหลักเกณฑ์เราเดี๋ยวจะส่งคลิปวิดีโอให้ดูย้อนหลัง ด้วยนะครับ ในชั่วโมงนี้ แล้วก็มีวิดีโอที่สำหรับเฉลยไว้แล้วอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ นักเรียนก็ ดูตามแล้วก็ทำตามได้เลย มีอธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับ สำหรับคนที่มีเครื่องปริ้นนะครับ เราก็ปริ้นส่งได้เลยนะครับ ปริ้นแล้วก็เฉลยตามได้เลย ส่วนใครที่ไม่มีเครื่องปริ้น นักเรียนก็เลือกกี่คำครับ 30 คำเขียนลงไปในสมุด นะครับ แล้วก็ดูตามเฉลย นะ โอเคนะครับ ถ้าไม่มีใครมีข้อสงสัยนะครับ 5 4 3 2 1 ไม่มีเลยใช่ไหม โอเคนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ก็ ให้นักเรียนไปทำ แบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนชั่วโมงหน้าเราไม่ต้อง ออนไลน์นะครับ เราจะตรวจงานแล้วก็ส่งงาน นะ แล้วก็ใครยังไม่ได้พิมพ์เลขที่เช็คชื่อวันนี้ก็พิมพ์ไว้ด้วยนะครับ นะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ คุณครูก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ บ๊ายบายครับ
ขอบคุณ
คุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ